ดวงเดือนเมษายนราศีมังกร คุณจะริเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นการเรียนพิเศษหรือบางคนชาวราศีนี้จะได้ริเริ่มงานใหม่ๆคุณจะมีเกณฑ์เดินทางด้วยแต่สิ่งที่คุณต้องระวังก็คือการมีเรื่องบาดหมางใจกันกับคนรอบข้างทำเอาคุณอึดอัดถือว่ามีเงินไม่ขาดแต่มักวุ่นวายเรื่องการเงินก็คือมีรายจ่ายตลอดคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตอาจจะได้มาจากทางครอบครัวของคุณก็ได้ชวราศีนี้บางท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ทองคำหรือของฝากของกำนันการเงินมักมีคนช่วยตลอดใครที่ติดต่อเรื่องเงินอยู่จะผ่านสบายคุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆถ้าเป็นพนักงานประจำอาจจะเริ่มต้นที่ตำแหน่งเล็กตำแหน่งเล็กหากเป็นเจ้าของกิจการก็จะเริ่มกิจการใหม่ที่เล็กๆเช่นกันหากใครทำงานหรือธุรกิจความสวยความงามเสื้อผ้าจิวเวลรี่นับว่าต้องโฉลกในช่วงนี้จะทำงานก็ราบรื่นผ่านสบายฉะนั้นคุณไม่ต้องเป็นกังวลคู่ที่คุณคบปัจจุบันอยู่ดีอยู่แล้วหรือบางทีคุณอาจจะได้คู่ใหม่เพิ่มเลือกไม่เลือกอยู่ที่คุณแต่เขาเป็นคนค่อนข้างจะตรงขวานผ่าซากยึดมั่นในความถูกต้องใครที่เลิกกับคนรักเก่าไปบางทีคนรักเก่าของคุณอาจจะหวนกลับมาและจะตกลงกันให้เป็นเรื่องเป็นราวสรุปแล้วเรื่องความรักยังดีอยู่